ทุกคน ไปขึ้นรถแล้วเดี๋ยวไปดรีมเวิลด์ได้เลย อยาก ไปดรีมเวิลด์ เราจะไปเล่นไปไปทุกคนขึ้นรถ ไป
จอดเลยนะครับ
ถึงแล
รบกวนเอารถเข้าไปจ้อดนะครับจอดเลยนะครับขอบคุณครับ
วดรีมเวิลด์ เดี๋ยวเราจะไปซื้อบัตรรวมเครื่องเล่นกันนะครับ
สวัสดีครับรถ
ไปทุกคน เราก็จะไป เอ่อ ขึ้นอะไรก่อนดีวะ เฮ้ย ขึ้นอะไรก่อนนะ อ่ะไป ไปตรงนี้ก่อนแล้วกัน เราจะไปขึ้นกระเช้าก่อนนะ กะอิงตามไปนี้เลยนะ เช้ากัน ว้าว ไป โอ้
Belah tak dengan kenal lah ini.
โอ้
Jam
ต่อไปเรามาอยู่โซนของรถไฟเหาะสกายโคสเตอร์ ดูซิว่ามันจะน่ากลัวสักแค่ไหน ไปผมจะไม่ถ่ายนะครับ
คนเมื่อกี้เราอะ เมื่อกี้เราอะขึ้นสกายโคสเตอร์แล้วมึนมากคือ
ต่อไปจะมาเล่นเครื่องเล่น Black Hole Coaster เฮ้ยทุกคนตรงนี้มันชันมาก มันชันมาก
สภาพไร้วิญญาณ ใช่ไปโมโนเรลกัน
โมโนเรล
โมโนเรลกำลังจะออกณบัดนี้ โอ้โห ว้าว ซูเปอร์สเปลช
รีบแมสดูยังคะ รีบแมสรีบ รีบแมสหยิบก่อน ใส่กระเป๋า
ฮะ โอ้ซูเปอร์สเปลช
ตอนนี้อยู่บ้านยักษ์แล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราก็จะสไลเดอร์แล้วค่ะทุกคน ลงได้เลย ว้าว อันนี้ก็จะเป็นช้อนค่ะ ช้อนแบบช้อนยักษ์ อันนี้จะเป็นไฟแช็กที่ยักษ์ใช้นะคะทุกคน มันใหญ่มาก แล้วก็อนุ อนุคืออะไรอะแมลงสาบ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้นะคะจะเป็นเครื่องใช้ของใช้ในครัวบ้านยักษ์ อันนี้จะเป็นช้อนที่ยักษ์กิน
เหมือนเราเป็นมดเลยอะ ใหญ่มาก โอ้นี่คือเครื่องทำ หัวเนี่ย วู้ โอ้ วู้แมงหัวเนี่ยไปดีกว่า
จะเป็นรองเท้าบูทยักษ์ค่ะเดี๋ยว
ใช่
ทุกคนสามารถเข้าไปได้นะคะ
เราเป็นมดเราเป็นมดนะ นั่นเข้าซีดีกัน วู้ฮู้
ไม่น่ากลัวเลย ไม่
ฮะ
ไม่
ไปดูซีดีกัน
โมดี
ซีดี ไปข้างหน้ายิ่งเสียวนะ ตรงนี้ โอ้ กี้แบบเห็นเป็นแบบเออผึ้งกำลังต่อยพวกเราอยู่ แล้วก็ข้าวของนี่กระเด็นไปเลยไปผีสิง ยังไม่ทัน
Tu, baik kat sini. Kita tu baik kat sini.
ไป
Punya monster.
เดินนำเลยพี่ ไม่เอา มีอะไรเปล่า เหมือนในนี้มันมีคนอยู่อ่ะ ไม่ต้องกลัว เฮ้ย กูถีบมึงแน่ รอกูด้วยให้รอด้วยรอด้วย
มาเลยกูทีแม่
เฮ้ นี่นะคะผีผีบ้า ว้าวอีผีบ้า อีผีบ้า อีผี โอ้ยอีผีบ้า โอ้ยตรง มาก
ต่อยนะ เอาโดนเอาโดนมาเกะ เต็มเลย
โอ้ โอ้ ตกใจหมดเลยอ่ะ เป็นอะไรอ่ะไม่ชิไม่ชิเป็นอะไรอ่ะ คนเราจะมาเล่นรถบัมป์กัน รถบัมป์ เฮ้ย เฮ้ยเราต้องอยู่ทีละคนปะเนี่ย รถบัมป์ ไปเดี๋ยวขอไม่ลงนะคะเพราะว่ากลัว กล้องจะตก ไป เหนื่อยมาก ไปเล่นอะไรต่อเนี่ย เล่นอะไรต่อ
เฮ้เฮ้ ว่าดื้อกี่เหยียบคันเร่ง ดื้อกี่เหยียบอยู่ พูดแล้วเหยียบนี่
Kita boleh separuh. ไป ไปกัน
Jangan ni kelang je. Ada apa? Oh, ada apa?
เสร็จแล้วเหรอ
เรียกว่ามี
มีเคโรซีนเนี่ยไม่มีคนแล้วไปไหม ไม่มีคนแล้ว
เราเรียกว่าเนี่ย
เงียบคุณแล้ว เงียบคุณแล้ว ไปทุกคน
ตอนนี้เราจะไปดูสวนสัตว์ค่ะเราจะไปดูว่าในดรีมเวิลด์มีสัตว์อะไรบ้าง
ใช่
ไปกันเลย
ก็ อะไรวะเนี่ย โอ้ย ไปกันเลย
Diaไปกูก็กูก็สู้เขาเลย
อู้
Belum kali. Pergi mana ni? Sudah dah. Tu jadi เป็ด ไปถ่ายเป็ด
ไหนเป็ด ว้าว ว้าว
ไปยอ
เนี่ย
อ๋อ รอต้องมีอาหารยอถึงจะบิน โอเคไปไปดู ช่อเฉา เออ ใช่โอ้ยหมูอุด
ไหน
หมูตอน
<laughs> หมู ได้ยินเสียง วู้ โอ้ย วู้
ยออกไม่ได้หรอ โอ้เดี๋ยวหิว
ฟาร์มเหรอ
ระวังนะยูริบเดี๋ยวยอ
แกะหมดเลย ไปเถอะ วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยสนุกมากเลย สนุกมากเลย เพราะว่าเราอ่ะ เราเล่นเครื่องเล่นผาดโผนแบบเยอะมาก อย่างเช่น Sky Coaster Black Hole หรือก็ ปราสาทผีสิงนะคะ แล้ววันนี้ขอลาเลยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย